เนี่ยว่ามันน่ากลัวที่สุดครับผมที่เจอมานะฮะแล้วก็มาแบ่งปันความรู้สึกกันด้วยนะครับน้องๆคนไหนที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กัน มีเสียงจิ้งหรีดด้วยวะ ถ้าน้องๆคนไหนชื่นชอบนะครับผมอย่าลืมว้ายแล้วมาเปิดอะไรจิ้งหรีดเนี่ยโถ่เอ้ยถ้าน้องๆคนไหนนะครับผมชื่นชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเพื่อมาให้พลาดไลฟ์สดจากพี่นะครับผมพูดคุยกับพี่ได้กลัวน้องๆจะอดดูคลิปสนุกๆจากพี่นะครับผมเดี๋ยวพี่ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีฮอฟู ไปแล้วครับ